ช่วงเรื่องจริงที่ควรรู้กับโรงพยาบาลเอกชน หัวใจถือเป็นอวัยวะสำคัญของร่างกายที่ทำงานตลอดเวลา เพื่อทำหน้าที่ส่งเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย และควบคุมการทำงานของร่างกาย กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข รายงานสถิติ พ.ศ. 2565 ว่า พบการเสียชีวิตที่มีสาเหตุสำคัญจากโรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดมากถึง32%หรือประมาณ 17.9 ล้านคนทั่วโลก ส่วนประเทศไทยพบผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดมากถึงปีละ 70,000 ราย เป็นสาเหตุการเสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่ง อีกทั้งโรคหัวใจและโรคหลอดเลือดมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในทุกช่วงอายุอีกด้วย
ปัจจัยเสี่ยงที่ก่อให้เกิดโรคหัวใจเนี่ยค่ะ เกิดจากอะไรได้บ้างคะ
โดยทั่วไปเนี่ยเราจะแบ่งปัจจัยเสี่ยงออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คือประเภทที่1เนี่ยเป็นประเภทที่ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เช่นการที่เราสูงอายุขึ้นเส้นเลือดก็เสื่อมไปตามวัยการที่เราเป็นเพศชายเนี่ยความเสี่ยงมากกว่าเพศหญิงเพราะนั้นเพศหญิงเนี่ยการที่มีฮอร์โมนเพศปกป้องเนี่ยก็มักจะมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดหัวใจหลังอายุ 60 ปีขึ้นไปปัจจัยที่ 3 ก็คือภาวะพันธุกรรมอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่มีปัญหาเรื่องของเส้นเลือดหัวใจเนี่ยก็จะเพิ่มความเสี่ยงได้อันนี้เป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของปัจจัยเสี่ยงซึ่งเปลี่ยนแปลงและก็ควบคุมได้โรคที่เราคุ้นเคยกันนะครับเช่นโรคเบาหวานความดันสูงไขมันในเลือดสูงเหล่านี้การที่เราสูบบุหรี่โรคอ้วนการขาดการออกกำลังกายปัจจัยเหล่านี้ถ้าเราสามารถที่จะควบคุมก็จะช่วยที่จะลดอัตราที่เราจะเสี่ยงต่อโรคหัวใจได้อย่างมากครับ
คุณพีรทัศน์พงษ์ชมพรหรือคุณตีวัย 52 ปี ป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ เขาต้องเผชิญกับความเจ็บปวดมากมายกว่าที่ร่างกายจะดีขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อ 8 ปีก่อน เขาต้องได้รับการใส่บอลลูนบริเวณหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งคุณตีบอกว่าไม่คิดมาก่อนเลยว่าอาการเหนื่อยง่ายกว่าปกติที่เล่นงานตัวเขามานานแรมปีมันคือสัญญาณของโรคหัวใจ เพราะเข้าใจมาตลอดว่าอาการที่เผชิญเป็นผลมาจากโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นโรคประจำตัว
ตอนอายุ 28 ปีครับเจาะเลือดปรากฏว่าเป็นเบาหวานแต่หลังจากที่เป็นเบาหวานแล้วประมาณ 2-3 ปี ก็จะมีความดันคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันในเส้นเลือด ตอนอายุประมาณ 44 เริ่มที่จะมีอาการคือเหนื่อยง่าย วันที่ผมไปหาหมอมีอาการผิดปกติคือความดันมันขึ้นเพราะผมจะวัดความดันอยู่ประจำความดันมันสูงหมอเนี่ยก็ถามบ้านผมมีกี่ชั้น3ชั้นแล้วเหนื่อยไหมผมบอกว่าเหนื่อยเขาก็เลยรีบจัดการเช็คหัวใจผมก็ปรากฏเจอจริงๆ การหัวใจตีบครับ
ในกรณีของคุณตีเนี่ยเราจะเห็นว่าคนไข้เนี่ยถึงแม้จะเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบแต่ไม่ได้มีอาการเจ็บหน้าอกเลยซึ่งเราเจอได้บ่อยๆเพราะฉะนั้นในการดูแลคนไข้เบาหวานกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงเหล่านี้จำเป็นต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกายอย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นการทำอัลตราซาวด์หัวใจการเดินสายพานทดสอบไฟฟ้าหัวใจก็เพราะว่าในกรณีของคุณตีเนี่ยบ่งชี้ไปปัญหาเรื่องของเส้นเลือดหัวใจตีบ3เส้นแต่ที่ตีบรุนแรงนี่มีอยู่1เส้น
มีข้อมูลพบว่าผู้ป่วยโรคเบาหวานนั้นเสี่ยงสูงที่จะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดมากกว่าคนปกติที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคเบาหวาน จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือไม่และผู้ป่วยด้วยโรคใดบ้างที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดไปฟังคำตอบกันครับ
ข้อมูลที่บอกว่าโรคเบาหวานเนี่ยจริงๆแล้วมีผลที่จะเป็นโรคหัวใจสูงจริงหรือไม่คะคุณหมอ
ครับเป็นความจริงครับอธิบายง่ายๆจากโมเดลรูปหัวใจนะครับเราจะเห็นว่ามีเส้นเลือดเนี่ยอยู่บนกล้ามเนื้อหัวใจที่ไปเลี้ยงส่วนต่างของหัวใจเนี่ย3เส้นหลักถ้าเรามาดูในรูปเนี่ยเราก็จะเห็นว่าขบวนการของการอักเสบที่เกิดจากเบาหวานจากการที่มีน้ำตาลสูงอยู่นานๆเนี่ยจะทำให้เกิดการสะสมการอักเสบของชั้นไขมันแล้วก็มีการตีบแคบขึ้นของเส้นเลือดกระบวนการเหล่านี้เกิดทั้งร่างกายนะฮะเพราะนั้นรวมถึงเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงหัวใจก็จะมีการตีบแคบจนนำไปสู่ภาวะของเส้นเลือดหัวใจตีบตันได้ครับนอกเหนือจากโรคเบาหวานที่เราพบกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของโรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือดสูงนะครับโรคอ้วนการสูบบุหรี่การไม่ออกกำลังกายนะปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ก็จะมีผลคล้ายๆกันในการที่จะให้เกิดการเสื่อมแล้วก็การแข็งตัวตามมาถึงเรื่องของการตีบแคบของเส้นเลือดครับ
คุณตียอมรับว่าที่ผ่านมาเขาละเลยการดูแลสุขภาพทั้งเรื่องการกินอาหารการใช้ชีวิตประจำวันจนทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามมามากมายทั้งความดันโลหิตสูงโรคไขมันในเลือด จนมาพบอาการเส้นเลือดหัวใจตีบจนต้องทำบอลลูนหัวใจบทเรียนครั้งนี้มากพอที่จะทำให้เขาต้องหันมาใส่ใจตัวเองและลดละเลิกพฤติกรรมเสี่ยงที่อาจจะส่งผลร้ายต่อร่างกายและหัวใจ
ก็ต้องดูแลสุขภาพแหละครับอย่างแรกผมว่าใช้ชีวิตเอาแค่พอสมควร <laughs> อย่าให้สุดเกินไป เหล้าบุหรี่อะไรแบบนี้ครับเลิกได้เลิกละได้ละครับตอนที่มันเริ่มต้นมันไม่รู้อะครับแต่มันจะสะสมไปจนถึงจุดที่เรารับไม่ได้มันก็จะเกิดโรคเกิดภัยขึ้นมา
แล้วหลังจากที่เราได้รับการรักษาโรคหัวใจเนี่ยค่ะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไหมคะ
ก็คือ หายใจอิ่มขึ้นเหนื่อยน้อยขึ้นจากที่ว่าเดินไม่รอบไร่กลับมาเดินรอบไร่ได้จากเดินขึ้นชั้น3ไม่ได้ก็เดินขึ้นได้ที่เห็นชัดเจนนะครับอาการประมาณนี้ครับ
คือต้องเรียนให้ทราบอย่างหนึ่งก่อนว่าคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยอาการแสดงของเขาเนี่ยมันจะแตกต่างจากคนทั่วๆไป ตรงที่ว่าอาการชาซึ่งเป็นอาการที่เจอได้ในคนที่เป็นเบาหวานมันจะไปบดบังอาการเจ็บหน้าอกซึ่งเกิดขึ้นในคนที่เป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบอย่างคุณตีเนี่ยเพราะว่าไม่มีอาการเจ็บหน้าอกเลยนะฮะถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องเส้นเลือดหัวใจตีบแต่ว่าอาการอย่างหนึ่งก็คืออาการเหนื่อยง่ายผิดปกติอาการอย่างอื่นที่พบร่วมกันเช่นความดันอาจจะสูงผิดปกติต่ำผิดปกติมีชีพจรเต้นเร็วใจสั่นอะไรเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีที่ว่าการที่เราหมั่นที่จะตรวจเช็คร่างกายเราทุกวันเนี่ยทำให้เราสังเกตถึงความ ผิดปกติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ
หลายครั้งที่โรคหัวใจมักเกิดขึ้น สัญญาณและอาการของความบกพร่องของหัวใจมักไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิตในทันที แต่หากปล่อยทิ้งไว้จนร่างกายทนไม่ไหว อาจฆ่าชีวิตได้ทุกเมื่อเช่นกัน หลายคนที่มีความเสี่ยงก็ไม่ควรละเลย เพราะเรามีหัวใจเพียงดวงเดียวหมั่นตรวจเช็คร่างกายอยู่เสมอ เพื่อความปลอดภัยต่อชีวิตครับ
สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้มีปัจจัยเสี่ยงนะฮะในคนที่อายุมากกว่า 35 ปีการตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งแต่ว่าคนที่มีปัจจัยเสี่ยงหรือว่ามีอาการที่ชวนให้ถึงโรคหัวใจเนี่ยอาจจะต้องตรวจในอายุน้อยกว่านั้นเช่นมีกรรมพันธุ์อยู่อะไรเนี่ยก็ต้องตรวจเร็วกว่านั้นแล้วก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพิ่มขึ้นในการที่จะ ช่วยวินิจฉัยโรคที่ซ่อนอยู่เพื่อป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายในอนาคตครับ